สวัสดีครับท่านผู้ชมครับที่นี่ม.อุบลนะครับ วันนี้พาทุกท่านมาที่บ้านโนนเค็งนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมฟาร์ม ศิษย์เก่าเกษตรม.อุบลนะครับ เป็นรุ่น 3 นะครับ ชัยฟาร์มนะครับ และจะพาทุกท่านไปพูดคุยกับ ศิษย์เก่านะครับ คุณสุรชัยสายโรจน์นะครับ อยู่กับผมตรงนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่สุรชัยครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตมาพูดคุยสักเล็กน้อยวันนี้นะครับ
ครับผม
เห็นบอกว่าเป็นศิษย์เก่ารุ่น 3นะครับสาขาอะไรนะครับ
ใช่ครับ สาขาพืชสวนครับ
พืชสวนนะครับ
ครับ
เห็นบอกว่าจบมานานแล้วกี่ปีแล้วครับ ถ้าพูดถึง
ประมาณ 25 ปีแล้วครับ
25 ปี
ครับผม
นะครับเล่าให้ฟังหน่อยครับ คุณชัยนี้จบมาแล้วไปทำอะไรยังไงบ้าง
ก็เคยผ่านมาหลายงานนะครับ ทั้งงานจัดสวนนะครับ รับออกแบบจัดสวน landscape นะครับ แล้วก็ เคยไปทำงานวิจัยอยู่ที่ศูนย์วิจัยข้าวอุบลราชธานีนะครับ ตรงนั้นก็ประมาณ 11 ปีครับ
ครับ
ก็เกิดแนวความคิดว่าน่าจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับ เกี่ยวกับด้านการเกษตร ก็เลย ผันตัวเองออกมานะครับ มาทำกิจการยางพารานะครับ กล้ายางพาราขายนะครับ
อืม ครับ
ก็เริ่มต้นมาตั้งแต่ปี 2546 นะครับ
ครับ
ปัจจุบันก็ยังทำอยู่นะครับ กล้ายางพารา แต่ก็จะเปลี่ยนตอนนี้ก็คือเปลี่ยนเสริมขึ้นมาคือเป็นแนวเกษตรอินทรีย์ครับ
อืม
เพิ่มขึ้นมา เพราะว่าทุกวันนี้นะครับ ต้องดูแลสุขภาพตัวเอง ครับ
อ๋อ
คนเราต้องนึกถึงสุขภาพของตัวเองของครอบครัวอย่างนี้ครับ แล้วก็คนรอบข้างด้วย
ครับ
ตรงนี้ก็เลยจะเสริมเข้ามาคือการปลูกพริกโดยไม่ใช้สารเคมีนะครับไม่ฉีดยาฆ่าหญ้า
อืม ครับ
ไม่ฉีดยาฆ่าแมลง
ครับ
ไม่ฉีดฮอร์โมนด้วยนะครับ
ครับ
ไม่มีฮอร์โมนในการฉีดเลยนะครับ ต้องใช้อินทรีย์อย่างเดียวเลยนะครับ ตอนนี้กำลัง
อืม
ทดลองอยู่ในการปลูก ที่เห็นก็คือปลูกขี้เหล็กนะครับ
ครับ
ปลูกขี้เหล็กในสวนเพื่อทำเป็นปุ๋ยนะครับ เป็นหัวเชื้อปุ๋ยครับกำลังทดลองทำอยู่ครับ
ขออนุญาตเรียกพี่ชัยก็แล้วกันพี่ชัยนี้
ครับ
เป็นคนพื้นเพที่ไหน
อ๋อครับ เป็นคนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ตั้งแต่เรียนเลย อ๋อกาฬสินธุ์
ครับผม เกิดที่อำเภอร่องคำจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ครับ ก็แสดงว่ามาเรียนที่นี่แล้วก็ชื่นชอบอุบลราชธานี
ครับผม
ตั้งหลักปักฐานที่นี่เลย
ครับ
เริ่มจากศูนย์เลยใช่ไหมครับ
จากศูนย์เลยครับ ไม่มีอะไรติดไม้ติดมือมาเลยนะครับ มีแต่ความรู้จากม.อุบลเท่านั้นนะครับที่
อ๋อ ครับ
ได้สั่งสมมาครับ
แล้วก็หลังจบมาก็มาสร้างอาณาจักรตรงนี้เล่าให้ฟังหน่อยพื้นที่ทั้งหมดที่มีอยู่ตอนนี้นะครับ
ครับ
ประมาณเท่าไหร่
ที่เป็นสวนก็ประมาณ 16 ไร่นะครับ
16 ไร่
นะครับผม ตอนนี้ก็
นี่คือพื้นที่จุดเดียวใช่ไหม16 ไร่
ครับผมอยู่บริเวณนี้ครับ คือ 16 ไร่ครับ
ยังมีเพิ่มเติมไหมครับ
มีเพิ่มเติมอยู่ที่บ้านนาดงครับ ตำบลโพใหญ่ก็อีกใกล้ครึ่งครับ ซื้อไว้
โอ้โห
แล้วก็มีที่นาที่ซื้อไว้ก็ 24 ไร่ครับ
ก็ล้วนแล้วจะมาจากน้ำพักน้ำแรงของเรา
ครับผม
แบบนี้พี่ชัยถ้าพูดถึง การเรียนทางเกษตรนี้ก็มีความสำคัญใช่ไหม
มีครับ
ยังไงบ้าง
การเกษตรนี้ คนเราต้อง ผมว่ามันเป็นพื้นฐานเลย
ครับ
ของชีวิตเลยก็คือการเกษตรครับ คนเราจะมองการเกษตรเมื่ออายุเยอะขึ้นนี่บางคน
อืม
ไม่มีแรง
ครับ
จะมีความคิดอยากมาทำอย่างนี้มันจะช้าไปนะครับบางครั้งมันช้าไป
อ๋อ
เราต้องทำประกอบไปเลยนะครับแม้ไม่ได้เรียนเกษตรมานะครับ
ครับ
ก็ทำประกอบกันไปวิชาชีพหลักเราก็ทำไป เสริมก็คือการเกษตรครับ
ครับ
มันจะได้ทั้ง อารมณ์จิตใจด้วย
ครับ
ได้ทั้งสุขภาพด้วยสุขภาพที่ดีเราปรุงแต่งได้สำหรับให้ตัวเองและก็ครอบครัวครับ
ครับแน่นอนเกษตรคือครัวของโลกก็ว่าได้
ใช่ครับ
นะครับพี่ชัยก็นำความรู้ตรงนี้มา สร้าง ฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีนะครับ
ครับ
ที่บอกว่าที่มาปลูกพืชนะครับ ซึ่งสร้างรายได้ให้กับเราต่อไปนะครับ
ครับ
นี่คืออะไรครับเพิ่มเติมเลย
อันนี้คือขี้เหล็กครับ
ขี้เหล็ก
ครับตัวนี้ ก็คือปลูกครั้งเดียวเลยในความคิดก็คือว่ามีพืชอะไรมั่งที่ปลูกครั้งเดียว
อ่า
เราเก็บเกี่ยวได้ตลอดชีวิตเราเลย ก็
ตลาดเราส่งที่ไหน
ตลาดจะมีที่กรุงเทพครับตอนนี้มีกรุงเทพมีพัทยา นะครับ ก็ส่งทางรถไฟรถทัวร์นะครับก็จะมีรับตลอดนะครับ
อ่า อ๋อแล้วปลูกเยอะไหมครับ
ผมปลูกเริ่มต้นคือตรงนี้คือ2 ไร่
ครับ
แล้วก็รอบสวนตรงนี้จะปลูกเป็นรั้วรอบเลยนะครับ
ครับ
คือก็หลายคนก็มาจอดถามนะครับพอผมเก็บขี้เหล็กเขาบอกว่า เก็บได้ครั้งหนึ่งได้เงินเท่าไหร่
อืม
นะครับแต่ผมไปส่วนมากเขาจะถามกันเขาบอกว่าสร้างรั้วนี่ หมดเงินเท่าไหร่
ครับ
แต่เขาถามเราเขาบอกว่า ตัดขี้เหล็กเก็บขี้เหล็กครั้งหนึ่งได้เงินเท่าไหร่คือเราได้ตลอดครับ
อ๋อ อ๋อก็คือรั้วทานได้
ครับรั้วทานได้
ทำอะไรได้ด้วย
ทำรายได้ตลอดครับ
โอ้โหไม่ธรรมดาครับ
แล้วก็ด้านหน้าก็ จะให้พี่น้องประชาชนที่ผ่านไปผ่านมาเก็บกินได้ฟรีๆเลย
โอ้
ครับผม
ยังแบ่งปันอีก
ครับผมให้เก็บกินได้เลยครับ
สุดยอดมาก
บางคนก็กลัวผมจะหวงผมบอกไม่หวงแล้ว
อ่า
เก็บกินได้เลยผมพอแล้วมีเยอะแล้ว
ครับสุดยอดมากเลยนะครับก็สามารถที่จะ ทานได้นะครับผมว่าใครผ่านไปผ่านมานะครับ
ครับ
เห็นบอกว่ารายได้หลักในช่วงก่อนหน้านี้เป็นเรื่องของการ ปลูก กล้ายางพาราใช่ไหมครับ
ครับผม
ยังไงตอนนี้ยังทำอยู่ไหมครับ
ตอนนี้ก็ยังทำครับ ยังยั้งที่ยางพาราไว้อยู่
อ่า
หนึ่งก็คือเราถนัดเรารักนะครับ
ครับ
ในการที่จะทำติดตาภาพกิ่งอย่างเงี้ย
อืม
เป็นงานถนัดของเราอยู่แล้วนะครับก็เลยยั้งไว้ตรงนั้น
ครับ ครับ
ก็ คิดอยู่ในใจลึกๆว่า อีกไม่เกินปี2 ปีนะครับ
อืม
ราคายางก็จะกลับมาดีเหมือนเดิม
เห็นบอกว่ายังมีช่องทางการหารายได้ในวิชาชีพทำอะไรเพิ่มเติมครับ
ก็รับจัดสวนด้วยครับ
อ๋อ
วางระบบน้ำอย่างเงี้ยครับระบบท่อ
ครับ
PE ระบบท่อ PVC ได้หมดครับ น้ำหยด
ซึ่งก็ล้วนแล้วแต่มาจากวิชาชีพที่เรียนมา
ใช่ครับ
โอ้ เยี่ยมเลย
ก็ได้ทางนี้มาประกอบนะครับผม
ครับ เป็นไงบ้างตอนนี้ มีความสุขมากน้อยแค่ไหนครับกับ
ครับ
อาชีพที่เราทำอยู่ครับ
ก็มีความสุขครับ เป็น ความสุขที่รู้สึกว่า มันจะเป็นของแท้จริงแท้แน่นอนเลยนะครับเพราะว่า
ครับ
ผลผลิตที่เราทานที่เรากินก็คือ
อืม
มาจากสิ่งที่เราทำครับเราอยากกินกล้วยเราก็ได้กินกล้วยครับ
ครับ
อยากกินมะละกอเรามีมะละกอ
โอ้
มีพริก ส้มตำเรามีทั้งหมดทุกอย่างเลยนะครับ
ครับ
ที่เราทำขึ้นมาเองเรารู้ว่ามันมาจากไหนทำยังไงมันปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยเรารู้ตัวเองอยู่แล้วนะครับ
ยิ่งตอนนี้เป็น ทำเป็นลักษณะเกษตรอินทรีย์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ยิ่งปลอดภัยเลย
ปลอดภัยเลยครับครับผมครับตอนนี้กำลังปรับปรุงเรื่องของการปลูกข่าครับ
นะครับ
พอดีได้พันธุ์ข่าที่เป็นข่าแดงแต่ว่ามันจะเป็นพันธุ์พิเศษขึ้นมาก็คือลำใหญ่
ค่ะ ครับ
ลำอวบแล้วก็รสชาติดีมากครับมันจะหวานนะครับ
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมครับ
หวาน ครับผม
โอ้ ตรงนี้เห็นมี ใครครับกำลังปลูกคนงานเหรอครับ
อ๋อลูกชายครับผม <laughs> ครับ
โอ้ลูกชาย ลูกชายมาช่วยเหรอครับ
ครับมาช่วยพ่อในการขุดหลุมแล้วก็ แยกปลูกเพิ่มข่าครับ
โอ้เอาแสดงว่าพี่ชัยนี่ก็มีครอบครัวอยู่ที่อุบลตอนนี้มี
ครับ
ลูกกี่คนครับ
มี3 คนครับ
อ๋อ3 คนนะครับ
ครับผม
แล้วก็วันนี้ลูกชายก็มาช่วย พ่อทำอะไรบ้างลูกชาย
ก็มีขุดหลุมช่วยครับ แล้วก็ปลูกข่าช่วยครับ
ครับ
ครับเวลาไปจัดสวนก็ออกไปจัดด้วยกันครับ
อ๋อทำทุกอย่างเลย
ครับผม
ครับเยี่ยมเลยนะครับ
<laughs> เป็นคู่หูไปเลย
เรียนรู้วิถีเกษตรไปกับคุณพ่อเลย
<laughs> ครับผม
แต่ว่าตอนนี้ เห็นบอกว่าลูกนี้ก็ ก้าวสู่ความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับผม
เห็นว่าติดมีที่เรียน
ครับ
ตอนนี้เรียนที่ไหนครับ
ก็สอบติดที่แพทย์ แพทย์พระมงกุฎนะครับ
อ๋อแพทย์พระมงกุฎนะครับโอ้สุดยอดเลยนะครับเดี๋ยวขอพูดคุยสักเล็กน้อยสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
น้องอะไรครับ
ชื่อชนะพลสายโรจน์ครับ ชื่อเล่นเบสครับ
น้องเบสนะครับ
ครับ
ก็เป็นไงบ้างวันนี้มาช่วยงานคุณพ่อทำอะไร
ก็ตอนนี้กำลังปลูกข่าครับ ขุดหลุมแล้วก็ปลูกข่าครับ ตอนนี้
มาช่วยคุณพ่อบ่อยไหม
มาช่วยบ่อยครับ มาช่วยเกือบทุกวันครับ
ครับ แล้วก็ แบบนี้เหนื่อยไหมเห็นคุณพ่อทำงาน ด้านเกษตรแล้วก็ด้าน รับเหมาจัดสวนอะไรต่างๆใช่ไหม
ครับ ก็เหนื่อยอยู่ครับ <laughs> อากาศร้อน
อ่า
แต่ว่าก็ มันก็เป็นงานที่ดีครับ ผมว่า เพราะว่ามันได้ ปลูกต้นไม้แล้วก็ได้ช่วยโลกอีกทางหนึ่งครับ
โอ้เยี่ยมเลยนะครับ
ครับ
ที่สำคัญต้องยินดีกับน้องเบสด้วยนะครับ
ครับ
ติด
ขอบคุณครับ
คณะแพทย์
ครับ คณะแพทย์พระมงกุฎครับ
ก็กำลังจะไปรายงานตัวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เป็นไง รู้สึกไงบ้างที่ เรามีเป็นส่วนหนึ่งที่ ก้าวมาถึงจุดนี้คุณพ่อคุณแม่ช่วยอะไรบ้าง
ก็รู้สึกดีใจครับคุณพ่อคุณแม่ก็ช่วยสนับสนุนตลอดเลยครับทั้งเรื่องการเรียนทั้งเรื่อง การสอบต่างๆครับพ่อแม่คอยสนับสนุนตลอดแล้วก็ทั้งครูบาอาจารย์ทุกคนครับเขาก็ช่วยสนับสนุนเราครับ
อืม ครับ ถึงแม้ว่าจะ ประสบความสำเร็จเรื่องของการเรียนนะครับด้านเกษตรก็ยังไม่ ทิ้งใช่ไหมยังคงทำต่อไป
ยังครับ ครับผม
ขอบคุณมากครับยินดีด้วยครับน้องเบสครับ
ขอบคุณครับ
ครับนี่คือบุตรชายนะครับของ พี่ชัยนะครับโอ้สุดยอดมากพี่
ครับผม ครับ
นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปดูพื้นที่อีกในหลายๆจุดกันแล้วกันนะครับ
ครับ ครับผม
นี่ก็คือลูกชายกำลังทำงานนะครับ
ครับ
เป็นว่าที่คุณหมอนะครับ
ครับ <laughs>
ครับผมอ่ะเชิญครับพี่ชัยครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับ พี่สุรชัยสายโรจน์นะครับอยู่ที่
ครับ
ชัยฟาร์มนั่นเองนะครับมาพูดคุยต่อสักเล็กน้อยก็แล้วกันนะครับ พี่ชัยเห็นบอกว่าเรียนเกษตรมานะครับ ผลผลิตจาก การรับประทานใช่ไหมตรงนี้ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับผม
เรียนเกษตรมาทานมะม่วงไปโยนไปที่ไหนก็เกิด
ครับ <laughs> ใช่ครับ
ใช่ไหมต้นนี้ โอ้โหสุดยอดมากนะครับ
เกิดมา
เป็นไงรสชาติตัวนี้อร่อยไหมพี่
อร่อยมากครับ
ครับ
เปลือกจะ เปลือกหนา
อืม
เวลาขนส่งเนี่ยมันจะไม่นิ่มนะครับ
อ๋อ
ก็คือมันจะเก็บได้นานครับ
ครับ
แล้วก็เวลาเรา เฉาะเปลือกออกมาแล้วเรียบร้อยก็ มันจะเนื้อมันจะแน่นมาก
ครับ
ครับแล้วก็หวาน เหมือนกับน้ำดอกไม้นะครับคล้ายๆกันเลยครับ
อืม อ๋อ เดี๋ยวต้องลองชิมแล้วนะครับ
ครับ
เราถึงในเรื่องในช่วงของการเรียนนะครับพี่ชัยเป็นไงบ้างถ้าย้อนกลับไปชีวิตการเรียน
<laughs> ครับ ครับถือว่าเป็น ประสบการณ์ที่สุดยอดยาวนาน นะครับ ผมเริ่มเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับในปีหนึ่งครับเป็นฝากเรียนที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น1ปี
อ๋อ
ก็เทอม2ก็ได้รับมอบหมายให้เป็นอุปนายกฝ่ายกิจการพิเศษนะครับของ
ครับ
คณะเกษตรศาสตร์นะครับก็ทำโครงการรับน้องรถไฟ
อืม
ของมหาวิทยาลัยอุบลเป็นครั้งแรกเลยนะครับครั้งแรกของม.อุบลที่ผมได้ทำโครงการนี้ ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็โอ้โหนะครับไม่เคยเข้ากรุงเทพ
ครับ อืม
แต่ก็โครงการนี้ก็สำเร็จ ผ่านไปด้วยดี
ครับ
พอขึ้นปีที่2ผมก็ ทำโครงการ เพื่อเมืองไทยด้วยใจและใจนะครับเป็นโครงการของม.อุบลที่ ทั่วประเทศเขาให้มหาวิทยาลัยละ1โครงการ
ครับ
ครับ เขาก็ให้แข่งภายในมหาวิทยาลัยก่อนนะครับ ใครจะเขียนโครงการ ชนะเลิศของมหาวิทยาลัยก็จะได้นำเสนอ แล้วก็ไปเอางบประมาณจากส่วนกลางมานะครับ
อืม ครับ
ผมก็ได้อันดับที่1ของม.อุบลนะครับตอนนั้น้
โอ
ก็ได้ทำโครงการเพื่อเมืองไทยด้วยใจและใจนะครับ
ครับ
ก็ เอาโครงการเอาวัฒนธรรมของอีสาน เข้าไปจด ในจดเขาเรียกว่า บันทึกนะครับ
ครับ
อยู่ที่ หอวัฒนธรรมแห่งชาติได้ ก็คือโปงลาง เป็น ลิเกกองยาวครับตอนนั้นจำได้คือลิเกกองยาวครับ
ครับ
แล้วก็ไปจดทะเบียนตรงนู้นได้นะครับเป็นความภาคภูมิใจที่ได้นำ การละเล่นของอีสานเข้าไปสู่ส่วนกลางได้บ้านเราก็มีลิเกเหมือนกันนะครับ
อ๋อ
ครับผม
ก็ถือว่าวิชัยนี่เป็นนักกิจกรรมด้วยช่วงเรียนใช่ไหม
ใช่ครับทำตลอดเลย
ครับ
เป็นนักกิจกรรมตัวยงคนหนึ่งเหมือนกันนะครับแล้วก็ชอบสิ่งหนึ่งก็คือชกมวยครับ
อ๋อชกมวย
ครับผม
ยังไงบ้างมีโอกาสได้ไปแข่งขันบ้างไหมครับ
ก็มีโอกาสครับ มวยในช่วงนั้นก็คือเราไม่มีสนามซ้อม
อืม
ไม่มีเวทีซ้อม นะครับก็ไป
ซ้อมซ้อมกันเอง
ซ้อมกันเองแล้วก็ไปขอซ้อมตามหมู่บ้าน ครับที่เขามีค่ายมวย
อ๋อ ครับ
ครับก็เป็นตอนนั้นเป็นเด็กวัดเป็นเด็กวัดก็เลยออกจากวัดดึกๆครับประมาณตี 4วิ่งไป
อืม
ซ้อมเสร็จกลับมาก็มารับบาตรรับอะไรทันนะครับประมาณ 6-7 โมงเช้าแล้วก็ทำตัวมันปกติแล้วก็มาเรียนครับ
อ๋อ ความภาคภูมิใจเป็นไงบ้าง
ก็ปี 2537 ครับ
ครับ
การแข่งขันมหาวิทยาลัยครั้งที่ 21 ครับ
ครับ
ก็ไปแข่งที่จุฬาลงกรณ์ครับผม
อ๋อ
ครับปีนั้นก็ได้เหรียญทองแดงมาครับ <laughs> แต่ไม่มีรูปภาพเลย
ครับโอ้ ได้เหรียญทองแดงด้วย
<laughs> ครับผม
นะครับแล้วก็เป็นคนแรกด้วยไหม
เป็นคนแรกของ มวยสากลสมัครเล่นนะครับ
ครับ
คนแรกของ การได้เหรียญของมหาลัยอุบลก็คือพี่ปานแก้วครับได้ยิงปืนมา ครับ
อ๋อ
ผมเป็นคนที่สองที่ได้เหรียญมาครับ
ครับ ครับ เห็นมีความภาคภูมิใจด้วยใช่ไหมเดี๋ยวพาไปดูหน่อยนะครับ
ครับผม
หลังจากที่ สร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยนะครับยังไงบ้างครับพี่ชัย
ครับ ก็ผมจะเก็บเสื้อตัวนี้ไว้ตลอดเลยครับ
ครับ อ๋อเป็นเสื้อ
เป็นเสื้อสามารถครับ
อ๋อเสื้อสามารถนะครับไหนครับขอดูหน่อยครับ
แต่จะเก่าหน่อย
โอ้แต่เก่าหน่อยแต่ว่าน่าจะ20โอ้แขวนไว้ตรงนี้เลยเหรอครับ
ครับ20
25 ปีไหม
ประมาณ25ครับเพราะตอนนั้นได้ตอนปี
เกือบ25แล้ว
4ครับที่ไปแข่งมาครับดูเก่ามากครับ
อืม โอ้โหเป็นเสื้อมีตรามหาวิทยาลัยนี่ครับคุณผู้ชมครับเป็นเสื้อสามารถนะครับที่สร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยนะครับ
ครับ
เหรียญทองแดงกีฬามวย
ดูครับ <laughs> มีแต่ฝุ่นเลย
โอ้โหนี่นะขอดูหน่อยครับ
ครับ
โอ้โห นี่ครับกีฬามหาวิทยาลัยครั้งที่21 นะครับ
ครับ ครับโลโก้นี่ก็ จัดเอง <laughs> ออกแบบเอง
อ๋อ ช่วงก่อนช่วงสมัยนั้นนักศึกษาก็ยังไม่เยอะใช่ไหมครับ
ครับ ยังมีน้อยครับ
ครับ
เราก็ได้แสดงอะไรออกมา มหาลัยก็ให้โอกาสเรานะครับในการที่แสดงคือ ตอนแรกมหาวิทยาลัยเรายังไม่มีชื่อเสียง
อืม
นักศึกษาทุกคนก็ มุ่งก็คือมีสองอย่างคือจบเรียนให้จบ
ครับ
สองคือทำยังไงให้มหาวิทยาลัยตัวเองเนี่ยมีชื่อเสียง
อืม
ในทางที่ดีให้ได้
ครับ
ครับ
แล้วพี่ชัยได้เสื้อตัวนี้ใครเป็นคนมอบให้
ท่านดร.สมจิตยอดเสรณีครับ
อ๋อท่านอธิการบดีผู้ก่อตั้ง
ครับผม
มีพิธีการต่างๆด้วยใช่ไหม
ก็ วันไหว้ครูครับ
อ๋อ
วันไหว้ครูในปีถัดมา
อืม
ผมก็ได้เข้ารับครับปี 2538
โอ้สุดยอดมากครับโอ้ยมีรอยขาดด้วยนะพี่
ได้ครับ ครับ
ครับ
มันเก่ามาก
ต้องเก็บไว้ให้ลูกหลานภาคภูมิใจนะครับ
<laughs> ครับ
อ่ะ มาถึงช่วงท้ายก็แล้วกันนะครับพี่ชัยในส่วนของ
ครับผม
ศิษย์เก่าม.อุบลนะครับโดยเฉพาะยิ่งคณะเกษตรศาสตร์นะครับ
ครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็น คณะแรกเริ่มเลยนะครับของ
ครับผม
ม.อุบลนะครับร่วมกับวิศวกรรมศาสตร์ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับมีสองคณะเริ่มต้นครับ
ครับ ครับอยากให้พี่ชัยได้ฝากถึงหน่อยก็แล้วกันนะครับ ในส่วนของการศึกษาเรียนรู้ในวิชาชีพต่างๆครับ
ครับผม คือ อันดับแรกก็คือเราต้องมองตัวเราว่าเราชอบอะไร ครับในการที่จะเข้าเรียนนะครับ คือผมเป็นคนที่ชอบด้านการเกษตรมาตั้งแต่เริ่มต้น
ครับ
ตั้งแต่เป็นเด็กๆเลยนะครับอยากเรียนเกษตร ครับ แล้วก็ชอบพืชทางด้านพืชนะครับก็เลยเลือกที่จะลงในสาขาพืชสวนนะครับ ก็ได้รับความรู้ตรงนั้นแหละครับมา ก็ในการเรียนของเราทุกอย่างนะครับในปัจจุบันนี้ก็ยังนำมาใช้ได้ตลอด แม้แต่ เรื่องภายในต้นไม้
อืม
หรือเรื่องการ ขยายพันธุ์ทุกอย่างนะครับ เราสามารถถ่ายทอดแล้วก็ให้คนอื่น ที่เขาไม่มีโอกาสได้เรียนเหมือนเราได้เรียนรู้ด้วยนะครับถ่ายทอดออกไปนะครับ อยากฝากน้องๆว่า ถ้าเข้ามาเรียนใน ของทุกคณะนะครับ ของผมคือเป็นคณะเกษตรนะครับ ต้องมีความรัก
อืม
ต้องมีเป้าหมาย
ครับ
มีเป้าหมายที่เราจะจบมีเป้าหมายที่เราจะไปครับ
อืม
เรียนให้จบ ก็เรียนได้แต่เรียนให้มีเป้าหมายนะครับ อย่ามองเป้าหมายที่ต่ำ ทุกคนเลยนะครับ ถ้าชีวิตคุณอย่ายิงไปที่ต่ำ ต้องยิงไปที่สูง
ครับ
เอาให้สูงไว้ มันจะต่ำลงมาก็ยังดีกว่าที่ลงเหวไปเลย
อืม โอ้
ครับ
เยี่ยมเลย
ครับผมในครอบครัวผมก็จะบอกลูกๆว่า
ครับ
ขอให้มีเป้าหมายเป็นของตัวเอง
ครับ
พ่อแม่เป็นคนสนับสนุนถ้าเรามีเป้าหมายชัดเจนพ่อแม่จะเป็นฝ่ายสนับสนุนที่ดีที่สุด
ครับ
ครูบาอาจารย์เขาก็จะช่วยเราได้เต็มที่ครับ
ส่วนลูกชายนั้นก็มีเป้าหมายเขาอยากเรียนด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพใช่ไหมครับแต่เขาก็รักด้านเกษตรเช่นเดียวกัน
ครับผม ใช่ครับเพราะว่าเราให้เขามาสัมผัสกับ
อ่า
ชีวิตการทำงานของเราได้ตลอด
ครับ
เขาจะมาคลุกคลีกับเราว่าเราทำอะไรมั่งเราเหนื่อยไหม
อืม
แล้วเราก็พูดกับเขาว่าเหนื่อยไหมแต่คำว่าเหนื่อยไหมมันจะแฝงด้วยความสุขของเรา
ครับ ครับ
เขาถึงจะไม่มองว่ามันคือความด้อย
อ่า
แต่มันคือความสุขของเราครับ
ครับ เอาล่ะนะครับวันนี้เราก็ได้รับประสบการณ์ดีๆนะครับจากพี่ชัยสุรชัยนะครับศิษย์เก่าคณะเกษตรศาสตร์ม.อุบลของเรานะครับเผื่อว่าใครสนใจอยากจะมาเยี่ยมชมที่ฟาร์มชัยนะครับติดต่อได้ที่ไหนช่องทางไหนครับพี่
ครับ ครับผม ก็ ถ้าเป็นเบอร์โทรก็087นะครับ252
ครับ
5659 นี่คือเบอร์โทรผมใช้เบอร์นี้ตลอดนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็ถ้าจะมาโดยตรงนะครับออกจากมหาวิทยาลัยอุบลก็ออกประตู4ครับตรงมาด้านทิศเหนือก็จะมาผ่านสวนผมพอดีเลย
อ๋อ อ่า
ครับวันที่รับปริญญาถนนเลี่ยงที่ถนนรถติดก็จะผ่านหน้าสวนพอดี
โอ
ครับเส้นนี้แหละครับ
้ ครับ อ่า
เป็นเส้นที่ผ่านสวนเลย
ครับ
อยากเข้ามาในสวนก็โทรมาติดต่อ ก่อนได้นะครับเพราะว่าก็รับงานข้างนอกด้วย
ครับ ครับ
ครับรับจัดสวนรับอะไรนะครับ
อ่ะมาหารือกันได้นะครับหรือว่ามาผ่อนคลายมาทานผลไม้มา
<laughs> ครับผม
ดูพืชพันธุ์สัตว์ผักนะครับขี้เหล็กอะไรต่างๆมาเอาไปแกงได้เลยเนาะพี่เนาะ
มาเลยครับมีให้ ครับ ครับมะละกอครับอยากกินส้มตำน้องๆที่ยังเรียนอยู่คณะเกษตรอยากมาดูมาศึกษาหรือมาช่วยก็ได้
โอ้
<laughs> คือยินดีครับยินดีให้ความรู้ในบางส่วนนะครับ
ครับ ครับ
ที่เสริมเข้าไปจากที่อาจารย์ให้มา
ครับ
เราก็จะมีประสบการณ์ชีวิตที่จะพูดคุยกันได้ครับ
โอ
ตรงนี้
้
ครับ
สุดยอดเลยครับ
ครับ
คนบ้านเดียวกันครับพี่ชัยกาฬสินธุ์คือกัน
กาฬสินธุ์ครับ
โอ้ยบ้านเดียวกันผมยังตลาด
<laughs> ผมลองคำครับ
โอ้ลองข้ามลองข้ามโอ้ยพ่อแค่นี้แล้วเนาะโอเคโอเคปะขอบคุณครับพี่ชัยครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
<laughs> ลองคำ ครับผม
ที่นี่มอบนวันนี้หมดเวลาแล้วครับขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คราวหน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ